สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาตัดโจงกระเบนของคนโตให้ดูนะคะ พับผ้าสามเหลี่ยมตามรูปค่ะ แล้วก็ทำตามที่ช่างทำเลยนะคะ เราจะตัดสันทบที่มากับผ้าถุงออกค่ะ นี่ตัดออกไปนะคะ แล้วก็ด้านบนมันก็จะมีส่วนที่มันจะพับของผ้าถุงนะคะ เราก็จะตัดออกให้มันเปิดออกจากกันนะคะ เราจะวัดเข้าไป 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้ว แล้วก็วัดลงไป 13 นิ้วเป็นเป้า ขีดแล้วก็ตัดตามรูปให้เป็นเป้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถใช้ไม้โค้งโค้งได้นะคะ วัดจากเป้าลงไป 7 นิ้ว วัดจากปลายขาขึ้นมา 7 นิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัดให้เฉลียงเหมือนตามรูปภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลายขานะคะ แล้วก็วัดเข้ามา 5 นิ้วนะคะ ตามรูปค่ะ 5 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเกล็ดค่ะ วัดตามรูปเลย เราอยากได้เกล็ดลึกขนาดไหน เอวใหญ่ขนาดไหน เราสามารถขยับขยายตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะตัดด้านข้างทิ้งค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมาขลิบเพื่อให้เป็นเกล็ดนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นการเย็บ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ก็จะเป็นการตัดเย็บโจงกระเบนนะคะ อันนี้มันก็จะเหลือผ้าที่เราตัดออก เราก็จะเอามาทำขอบนะคะ ตัดออกมาประมาณ 5 นิ้วค่ะ ก็จะอยู่ที่ว่าขอบของยางยืดอะค่ะ เราจะใช้ยางยืดหนาขนาดไหนก็อยู่ที่เราปรับ